สวัสดีครับ พบกัน กับ ผมนะครับ เช่นเคยนะครับกับกัปตันงูนะครับ วันนี้เราไม่มีเรื่องน่าตื่นเต้น นะครับ มาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ แต่เรามีความรู้ดีๆนะครับ มานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คือ เรื่องของการ รับประทานอาหารของงูนะครับ แต่งูประเภทนี้นะครับ เป็นงูที่มีขนาดใหญ่นะครับ เทียบเท่ากับงูเหลือมงูอนาคอนดานะครับ ซึ่งงูประเภทนี้นะครับ เป็นงูใหญ่อันดับที่ 3 ของโลกนะครับ คืองูอะไรครับ งูหลามนะครับ งูหลามนั่นเอง ตอนนี้นะครับก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้าแล้ว งูประเภทนี้นะครับ ผมได้มานะครับ ได้มาโดยบังเอิญนะครับ จาก นายทหารท่านหนึ่งนะครับ ผู้บัญชาของเรานะครับในค่ายนะครับ ท่านไปเจอ งูตัวนี้นะครับ โดนรถทับมานะครับ ที่หน้าค่าย นะครับ ท่านก็เลยจับใส่ถุงมาให้นะครับ เพื่อเอามาให้เป็นอาหารของงูจงอาง ตอนนั้นเรามีงูจงอางนะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ หนัก 19 กิโลนะครับ ใหญ่มากนะครับ ซึ่งงูประเภทนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ขนาดลำตัวก็ประมาณ เท่าแขนผมนี่แหละครับ สามารถกินได้นะครับ สามารถกินได้ เขาก็เลยเอามาให้นะครับ ปรากฏว่าผมเอาออกจากถุงแล้วจะเอาไปให้งูกิน เขายังไม่ตายนะครับ พอเขายังไม่ตายนะครับ มี หัวใจยังเต้นอยู่นะครับ ชีพจรยังเต้นอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ ผมก็เลย นำเขามานะครับนำเขาออกมาแล้วก็โทรไปหาหมอที่ โรงพยาบาลที่ไทรโยคโรงพยาบาลสัตว์นะครับ หมอบอกว่าเช็คอาการแล้วนะครับ บอกว่าเขามีชีวิตอยู่ไม่ถึง 20% ถ้านำไปก็อาจจะตายในระหว่างทางได้ ผมก็เลยไม่ได้นำไป แล้วก็ เขายังไม่ตาย ผมก็เลยเอามารักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน เอามาทำแผล เย็บแผลนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะรอดนะครับ และเขาก็รอดมานะครับ จนมาถึงปัจจุบัน นะครับ อยู่กับเรา 3 เดือนนะครับ อยู่กับเรา 3 เดือน รอดมาแล้วอยู่กับเรา 3 เดือน เราก็นำไป นะครับนำไปปล่อย ไม่คิดจะเลี้ยงเขานะครับนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ทางเขาหลังเขานะครับ หลังเขาข้ามไปอีกนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ ประมาณ 4 กิโล พอไปปล่อยเสร็จเรียบร้อยผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้นประมาณตี 5กว่าๆนะครับ ผมลงมา จากบนบ้านนะครับ เพื่อจะมาอาบน้ำข้างล่าง เดินลงบันไดมาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้บันได นะครับ ก็เอาไฟฉายมาส่องดูนะครับ ก็เห็นเขากลับมา แล้วก็มาอยู่ใต้บันได แล้วก็จับเขาตามปกตินะครับ เขาก็ ไม่ก้าวร้าวไม่เกี้ยวกาดนะครับจับได้ปกติไม่กัดไม่อะไร นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องเลี้ยงเขาต่อไปนะครับก็ให้อาหารให้น้ำให้ที่อยู่นะครับอยู่ด้วยกันกินด้วยกันตลอดมานะครับตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันนะครับ ปี 2564 นะครับก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับก็อยู่เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับส่วนที่ว่า เขาบาดเจ็บนะครับแสนสาหัสมามีอะไรบ้างที่เขาบาดเจ็บหนึ่งกรามทั้งสองข้างนะครับสองข้างจะมีรอยแผลอยู่นะครับด้านนี้ นะครับ สองข้างเลยนะครับ หักแตกนะครับ ผมก็ดามเข้าเฝือกให้นะครับดาม แล้วก็ทำแผลให้เย็บให้อะไรให้จบนะครับก็ ต่อไปก็เป็นตามตัวนะครับอย่างนี้นะครับเป็นรอยแผลที่รถมันเหยียบนะครับรอยแผลฉีกขาดนะครับก็รอยเป็นแผลเป็นอยู่นะครับตรงนี้น่าจะเสียวๆนิดนึงด้านนี้นะครับทั้งตัวนะครับตลอดลำตัว นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีแผลอยู่อะไรอยู่นะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มจะจางหายไปแล้วเนื่องจากเขาตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จนมาถึงแผลที่ใหญ่ที่สุดคือ อันตรายที่สุดก็คือตรงนี้เลยครับ นี่เลยครับด้านนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับเป็นแผลที่ใหญ่ที่สุดคือตรงนี้กระดูกนะครับจะมีโครงอยู่กระดูกซี่เล็กๆมันแหลกหมดเลยครับตรงนี้ กดไปนะครับจะรู้เลยว่าจะมีกระดูก นะครับมีกระดูกอยู่แต่ตอนนี้เราไม่ได้ต่อนะครับเราต่อแต่กระดูกสันหลัง ด้วยการเข้าเฝือกนะครับตรงนี้เราเย็บเย็บเย็บไว้นะครับแล้วก็หายแล้วปกตินะครับ หายแล้วนี่
<coughs> ลายจะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมฮะลายจะเลอะเลอะ
ใช่ครับจะยับยับหน่อยนึงนะครับยับยับหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับถึงหน้าท้องนะครับ
เพราะว่า ก็กระดูก หักไปนะ
ถึงหน้าท้องตรงนี้ก็ช่วงตรงทวารเขาพอดี นะครับ ก็หายแล้วนะครับตอนนี้หายสมบูรณ์แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ครับ แล้วก็ถึงวินาทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเขามากินอาหารกันนะครับรับประทานอาหารกัน โดย ใช้ วันนี้เราจะสั่งเมนูโต๊ะจีนมานะครับเพราะเรามี ตะเกียบ <laughs> มีตะเกียบนะครับเมนูโต๊ะจีนวันนี้
เพราะตัวนี้เขาจะกินไม่เหมือนงูชนิดอื่นเพราะว่าเขากินเองไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวอะไร ครับ กินเองไม่ได้เนื่องจากว่า ประสาทสัมผัส ของเขา มันลดไป หรือหายไปนั่นเองนะครับเขาไม่สามารถที่จะไปหากิน
จากการบาดเจ็บ
เหยื่อหรือกินอาหารนะครับที่มีชีวิตที่ธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมาได้นะครับเขารอการป้อนอย่างเดียว นะครับรอการป้อนอย่างเดียว ครับต่อไปนี้จะเป็นการป้อนนะครับจำเป็นมากครับที่เขาจะต้องให้เราป้อนนะครับเนื่องจากว่า ระบบประสาทนะครับสัมผัสเขาไม่มีแล้วนะครับเราก็เลยต้องใช้วิธีการป้อนโดยใช้วิธีการเอาอาหารใส่ปากนะครับแล้วก็ใช้ตะเกียบได้ดันเข้าไปให้ถึงบริเวณคอเขาแล้วเขาก็จะกลืนค่อยๆกลืนลงไปนะครับถึงกระเพาะนะครับ เราให้ขนาดนะครับขนาดของไก่ก็อยู่ประมาณที่1กิโล นะครับตอนนี้นะครับวันนี้ณมือนี้นะครับ1กิโลเราก็จะเอา ให้เขากินนะครับ ว้าว โอเคพร้อมไหมลูก น้องนำโชคพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจัดการเลยเนาะ ลุยมาเรามากินโต๊ะจีนกันวันนี้ นี่ วิธีง่ายๆนะครับเราก็ต้องใช้วิธีการจับคอเขานิดนึง ขอจับหน่อยนะลูกนะ จับนิดนึงแบบนี้นะครับเราก็ใช้นิ้วโป้นะครับนิ้วโป้เปิดข้างนิดนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ไก่ในจุดแข็ง นะครับจุดแข็งของไก่ยัดไว้เขาอาจจะดิ้นนิดๆเขายัง นะครับแล้วก็ค่อยๆเขี่ยไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะอ้าปากให้เรา นะครับ อ้าปากไปลูก ลักษณะนี้นะครับ นี่เราก็ใช้ นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้ตะเกียบนะครับถ้าเกิดเราใช้นิ้วใช้มือนะครับฟันเขาคมมาก นะครับฟันเขาคมมากนะครับ เขาอาจจะโดนนิ้วเราได้นะครับ แบบนี้เลยครับ โอเคนะครับแล้วก็ปล่อยเขา นะครับเดี๋ยวเขากลืนลงไปเองอุ้ย ใจเย็นลูกใจเย็น เห็นไหมครับเห็นการกลืนไหมครับ นี่เลยครับเขาจะค่อยๆกลืนลงไป แบบนี้นะครับ จริงๆเราป้อนได้ทีละหลายๆอันนะครับหลายๆอัน อันนี้ลูก อันนี้ลูกมามัมมัมลูกมัมมัม ไก่ครับเวลาเราป้อนเขานะครับแล้วตรวจสอบด้วยว่าไก่ที่ได้มานะครับมีความคมไหม ถ้ามีความคมเราควรจะลบความคมของกระดูกไก่สักนิดหนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้เขาได้รับบาดเจ็บนะครับ ตะเกียบก็คงจะไปฝนต้องควรที่จะไปฝนให้ทั่วๆนิดนึง นะครับ อันนี้เขาก็จะกลืนลงไปครับ
ใส่พืชเลย
แบบนี้เลย นะโอเคครับ
สองชิ้นผ่าน
ต้องปรับแต่งเขานิดนึงนะครับเวลาเขากลืนกิน ต้องระวังนะครับนิ้วนะครับระวังนิ้วเลยถ้าตะกิด ฟันเขานิดเดียวนะครับเลือดกระฉูดเลยนะครับ ต้องค่อยๆคมมากใช่
คมมากฟัน สามชิ้นผ่าน
ถ้าใครจะเลี้ยงงูประเภทนี้นะครับถ้าเขากินเองได้จะดีมากแต่ถ้าเกิดเขากินเองไม่ได้นะครับเราต้องดูนะครับตรวจสอบเขา อยู่ทุกๆวันนะครับว่าเขากินเองไม่ได้เราต้องควรป้อนนะครับ ถ้าไม่ป้อนนะครับเขาก็จะ ขาดอาหาร นะครับจะรอการเจริญเติบโตนะครับถ้าขาดนานๆเข้าก็จะตายได้นะครับ ฉะนั้นแล้ว อาหารนะครับไม่ใช่หลักสำคัญนะครับสำหรับงูประเภทนี้ นะครับ หลักสำคัญงูประเภทนี้ก็คือน้ำขาดไม่ได้เลย นะครับเราจะขาดน้ำให้เขาไม่ได้เลย นะครับ
บืดไหลลงไปแล้วบืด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 โอ้เห็นชัดเจนเลยครับนี่เลย
เขาจะกลืนแบบนี้เลยครับ
โอ้ ไหลลงไปเลย
แต่ถ้าวางไว้ไม่ได้กินแน่นอนครับปล่อยเน่าเลยครับ อันนี้งูป่วยนะครับงูป่วยอดีตเคยเป็นงูป่วยณปัจจุบันนี้เขาก็ยังมีอาการป่วยอยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ก็กินได้อยู่ปกตินะครับ
สี่ผ่านแล้วนี่ชิ้นที่ห้า ไก่ก็เป็นปีกบนนะครับ
ปีกบนใช่ครับ กลืนลูกกลืน
มีขนาดพอสมควรจริงๆแล้วงูประเภทนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ เขมือบเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้
ใหญ่กว่าตัวเขา5 เท่าตัว
ใช่แล้วเพราะเขาสามารถถอดกรามได้
ครับ ครับสามารถถอดกันได้
ได้ยืด ส่วนปากเนี่ยได้กว้างมาก
ครับ
5 เท่าตัวของเขานะครับลองนึกดูแล้วกัน ก็ ถ้าเป็นครูดลก็น่าจะกินได้นะ
กินได้อยู่ครับ
ได้
ถ้ารัดเราให้กรอบได้นะครับกระดูกหลุดได้เมื่อไหร่ครับเขากินได้เลยครับ 2 ชิ้นเลยอีกชิ้นสุดท้ายครับผม ชิ้นสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ นะครับ20 ชิ้น โอเค จบ การรับประทานอาหารโต๊ะจีนมื้อนี้ของน้องนำโชค ก็เสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ ก็นอนอย่างเดียว นะครับนอน
นอนย่อย
นอนและนอนเท่านั้น นะครับถ้าหิวน้ำก็จะตื่นขึ้นมากินน้ำเราก็จะมีน้ำไว้ในห้องนอนนะครับให้เขา นะครับเป็นน้ำ น้ำกินให้เขานะครับเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะกินน้ำเขาหาเอง หากินเอง
หน้าตาชัดๆหน้าเมาเลย
หน้าตาสดชื่นอิ่มแล้วสบายแล้ว นะอิ่มแล้วสบายแล้ว นวดหน่อยนวดหน่อย ผ่อนคลายลูกผ่อนคลายเยี่ยมมากเป็นไงครับท้องเริ่มป่องแล้ว ท้องเริ่มป่อง โอเค1 กิโล นะครับ1 กิโล
อาหารเขาก็1 กิโล
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กินอยู่ได้กี่วันครับ
จริงๆแล้ว1 กิโลเนี้ยอยู่ได้ 3-4 วัน
อืม
3-4 วันนะครับ เพราะว่า1 กิโลไม่ใช่อาหารจำนวนมากแต่เราต้องป้อนเขา เรื่อยๆ เราจะให้เขากินทีเดียวท้องป่องไปเลย ไม่ได้เหนื่อยเหมือนกับที่เขากินในธรรมชาติ สัตว์อื่นหมาแมวไก่พอกินแล้วท้องจะป่องนะครับแล้วเขาก็จะเคลื่อนที่ได้ไม่สะดวก
อืม ก็ค่อยๆกินไป
ถ้าเขา ใช่ครับอันนี้เราก็ต้องให้เขาเคลื่อนที่บ้าง ให้เขากินแบบนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับเลื้อยเล่นได้ตามปกติ เปลี่ยนที่หลับที่นอนอย่างเช่นอากาศมันอบอ้าวแล้ว เขาสามารถเคลื่อนย้ายไปอีกที่หนึ่งที่มันมีความเย็นความชื้น
อ่า
สบายๆนะครับ เขาก็จะโตวันโตคืน นะแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์อื่นๆเนี่ยพอกินไป ท้องมันใหญ่มากมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ มันไม่สามารถที่จะไปหาพื้นที่ที่จะอยู่ได้ ก็ต้องนอนจนกว่าย่อย
ย่อย
นะครับบางครั้งบางคราวไปซ่อนไม่ได้ไปหลบไม่ได้อาจจะไปเจอคนไปเจอสัตว์ศัตรู ก็เขาอาจโดนทำร้ายได้ แบบนี้ครับ
ก็เป็นเขาเรียกอะไรห่วงโซ่อาหาร โดยธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งที่เขาก็ลดประชากรสัตว์อื่นนะครับ
ครับ
เขาไม่มีพิษ ตัวจะน่ากลัวหน่อย
ครับตัวจะใหญ่นะจะใหญ่น่ากลัวเวลาเขากัดนะครับเขากัดเขาก็ชากให้เหยื่อล้มลงแล้วก็ใช้ เวลารัดแป๊บเดียวเสี้ยววินาทีปลืดรัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ งูพวกนี้ก็จะรัดตามระบบการเดินหายทางเดินหายใจเนาะ และการสูดลมหายใจเข้าออก สูดลมเข้านะครับ มันก็จะรัด เข้าไปอีกเปาะหนึ่ง เป็นอย่างนี้ออกก็รัดเข้าไปอีก จนกว่า เหยื่อ จะหมดลมหายใจ แล้วก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็จะกลับมากลืนกิน ครับมากลืนกิน สำหรับคลิปนี้นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เราก็จะมี ความรู้ดีๆ แบบนี้นะครับ มานำเสนอท่านอีก ต่อไปนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ทุกๆคลิปของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ